สวัสดีครับวันนี้จะมานะครับพยากรณ์สำหรับเดือนตุลาคม 2564 ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าในเดือนนี้มีดวงดาวโยกย้ายราศีถึง 5 ดวงด้วยกันนะครับดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์โคจรโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีพิจิกมีตำแหน่งเป็นประในวันที่ 3 ตุลาคม 2564 ดวงที่ 2 ก็คือดาวพระอาทิตย์จะโยกย้ายราศีเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ 18 ตุลาคม ดวงที่ 3 คือดาวอังคารในวันที่ 21 ตุลาคมเขาจะโยกย้ายเข้าสู่ราศีตุลเฉกเช่นเดียวกันและตำแหน่งในครั้งนี้มีตำแหน่งเป็นประ ใน 3 ดวงที่พูดมานี้ตำแหน่งเขาจะอ่อนกำลังลง และสุดท้ายก็คือ 2 ดวงที่จะย้ายพร้อมกันนั่นก็คือดาวพระพุธและดาวพระเกตจะย้ายในวันที่ 30 ตุลาคมซึ่งดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีตุลมีตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขและดาวพระเกตเข้าสู่ราศีมิถุนนั่นเอง นะครับผม สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีมังกรนะครับเดือนตุลาคม 2564 นั้น ช่วงนี้ผมว่ายังไงก็ตามดาวประจำตัวของท่านมีตำแหน่งเป็นเกษตรโอเคยังถือว่าเป็นในทิศทางที่ดี มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจากเดิมที่เคยไม่ค่อยเห็นโอกาสอาจจะเข้ามาให้โอกาสท่านบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ตอนนี้เขามีตำแหน่งเป็นนิจก็แปลว่าอาจจะเข้ามาช่วยท่านเล็กๆน้อยๆบางครั้งบางคราวแต่เล็กน้อยของเขาแต่มันมหาศาลสำหรับเรานั่นเองตอนนี้เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์โครงการเกิดขึ้นใหม่เยอะสำหรับ ลัคนาราศีมังกรหรือใครก็ตามที่ เป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นพนักงานก็ตามผมว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะต้องทำงานเพิ่มจากเดิมประมาณ 2-3 อย่างนะครับจากเดิมเช่นใครเคยทำพนักงานบัญชีอย่างเดียวนั่งจดเดบิตเครดิตเดือนนี้ต้องดูแลการเงินเพิ่มต้องไปติดต่อเอกสารเพิ่มมันจะมีหน้าที่ค่อยๆแทรกออกมา เยอะขึ้นหรือถ้าใครเป็นเจ้าของกิจการ ดูแล้วเนี่ยผมว่าเดือนนี้ทั้งเดือนมีโอกาสที่จะต้องทำโปรเจกต์เพิ่มดูอย่างอื่นเพิ่มควบคุมเพิ่มนะครับมีโอกาสค่อนข้างจะสูง แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นเจ้าของกิจการอยากจะวางมือแล้วให้ลูกหลานเข้ามาบริหารรับช่วงต่อผมว่าเดือนนี้ ลัคนามังกรค่อนข้างที่จะเหมาะสมอยู่เพราะดาวศุกร์เจ้าเรือนปุตตะโคจรเป็นลาภะนะครับนั่นแปลว่าตัวคุณเองถ่ายทอดให้ลูกหลานแล้วลูกหลานเนี่ยก็จะทำเงินทำทองให้มันเพิ่มขึ้นกว่าเดิมโดยที่รักษาของเก่าเอาไว้ นั่นแปลว่าลัคนามังกรช่วงนี้นะครับมีโอกาสอย่างที่บอกไปเพราะดาวพฤหัสบดีเข้ามาแล้ว มีโอกาสที่จะสืบทอดต่อยอดนะครับประสานช่วงลงตัว รอยต่อพอดีลัคนามังกรมีโอกาสสุดที่สุดนะครับ แล้วก็ที่อยากจะเป็นห่วงอีกอันหนึ่งนะครับก็คือในช่วงเวลานี้ ปัญหาของสุขภาพสำหรับตัวของ คุณพ่อนะครับเพราะดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นเรื่องของบิดาโดยตรง แล้วเขายังเป็นเจ้าเรือนมรณะสำหรับลัคนาราศีมังกรแล้วตอนนี้เขาโคจรมาเป็นนิจอีกนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวของคุณเองนะครับที่มีพ่อนะครับหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่ทางผู้ชายเนี่ยก็ขอให้ดูแลให้ดีๆมีโอกาสจะเจ็บไข้ได้ป่วยขอให้ระมัดระวังกันเอาไว้แล้วก็บางคนบอกผมลัคนามังกรแต่ว่าผมอายุมากแล้วไม่มีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนั่นแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องระมัดระวัง นะครับในเรื่องของปัญหาเช่นเรื่องของความดันนะครับเรื่องของหัวใจ พวกนี้ผมว่าเรื่องของระบบเลือดอาจจะมีปัญหาวนไปเวียนมาเฉียดไปเฉียวมาอยู่บ้างก็ขอให้ดูแล3จุดนี้ให้เป็นพิเศษนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้ถูกหลักแล้วก็ออกกำลังกายให้เยอะขึ้นก็สามารถผ่านพ้นเกณฑ์ที่เตือนนี้ไป ได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับอันนี้คือบทสรุปสั้นๆของลัคนา ราศีมังกรในเดือนตุลาคม 2564 นั่นเองนะครับ